สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโจทย์การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ลักษณะโจทย์ที่เป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะ เราจะต้องจัด รูปสมการใหม่นะคะ ให้ง่ายกับการคำนวณโดยการหาคอรนอนะคะ ส่วนเป็น สาม และ สี่ หา คอรนอ ของ สาม และ สี่นะคะ คือเอา สาม มาคูณ สี่ สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง เท่ากับคอนอของโจทย์นี้คือ สิบสอง เราจะนำ สิบสอง มาคูณทั้ง สอง พจน์นะคะ จึงเป็น สิบสอง คูณกับวงเล็บ x ลบ สิบ ส่วน สาม นี่คือโจทย์เดิมนะคะ เท่ากับ สิบสอง คูณ สาม x บวก ห้า นะคะ ส่วน สี่ ใส่วงเล็บไว้ พวกเราจะได้ไม่งง หลังจากนั้นเราจะเป็นการกำจัดส่วนให้หมดไปง่ายๆนะคะ สาม หาร สิบสอง ได้ สี่ นะคะ สี่ หาร สิบสอง ได้ สาม และเขียนรูปสมการใหม่นะคะ จะได้เป็น สี่ คูณในวงเล็บ x ลบ สิบ ปิดวงเล็บ เท่ากับ สาม คูณในวงเล็บ สาม x บวก ห้า ได้รูปสมการใหม่คล้ายๆกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวที่เราคุ้นเคยและ หลังจากนั้น เรานำสี่คูณแจกแจงให้กับสมาชิกในวงเล็บทั้งหมดนะคะ และเหมือนกันนำสามคูณ แจกแจงให้กับสมาชิกในวงเล็บนะคะ สี่คูณ x ได้ สี่ x เครื่องหมายลบวางลบนะคะ สี่คูณสิบได้ สี่สิบ นะคะ เท่ากับ สามคูณ สาม x สาม สาม เก้า x เครื่องหมายบวกบวก สามคูณห้า สิบห้า นะคะ เมื่อสมการเป็นรูปนี้นะคะ เราจะแบ่งตัวเลขกับตัวแปรออกจากกันนะคะ ตัวแปรจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้ จึงย้ายตัวเลขไปก่อนนะคะ จากลบสี่สิบ ย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับ จะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะคะ จึงเป็น สี่ x เท่ากับ เก้า x บวก สิบห้า นี่คือโจทย์เดิม และสมาชิกที่ย้ายมาใหม่จากลบสี่สิบ เปลี่ยนเป็นบวก สี่สิบ นะคะ หลังจากนั้นย้ายตัวแปร มาฝั่งซ้ายมือนะคะ เก้า x ไม่มีเครื่องหมายลบ เข้าใจตรงกันไปเลยนะคะ ว่าคือบวก เมื่อบวกย้ายมาฝั่งตรงข้าม บวกจึงเปลี่ยนเป็นลบ เป็น สี่ x ลบ เก้า x นะคะ เท่ากับ ตรงนี้จะเหลือเฉพาะตัวเลขคือ สิบห้า บวก สี่สิบ นะคะ สิบห้า บวก สี่สิบ มาหาคำตอบกันนะคะ ที่ สี่ เอ็กซ์ ลบ เก้า เอ็กซ์ เสมือนเรานำสัมประสิทธิ์หน้า x นะคะ จัดการการ สี่ สี่ ลบ เก้า เอ็กซ์ ให้นักเรียนคิดง่ายๆว่านักเรียนมีเงิน สี่ บาท เป็นหนี้เพื่อน เก้า บาท จะเป็นยังไงคะ เพราะนั้นจะต้องได้หนี้ลบ ห้า นะคะ ใช้หนี้ไม่หมดเป็น ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ สิบห้า บวก สี่สิบ นะคะ จึงเป็น ห้าสิบห้า ตอนนี้เราเหลือลบห้าอยู่ อ่า ลบห้าเป็นสัมประสิทธิ์ของตัวแปรนะคะ อย่าลืมว่าลบห้าคือจำนวนที่คูณนะคะ เราจะต้องย้ายคูณมาหาร การย้ายคูณมาหารนะคะ เครื่องหมายลบยังอยู่ที่ ห้า เหมือนเดิม จึงเป็น x เท่ากับ ห้าสิบห้า หารด้วยลบห้า ในการหารจำนวนที่เป็นเศษส่วนอย่างนี้ เครื่องหมายเหมือนกัน ค่าได้เป็นบวกต่างกันเป็นลบ สังเกต ห้าสิบห้า เป็นบวก ลบห้า เป็นลบ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายต่างกันนะคะ คำตอบรู้เลยว่าเป็นลบ ได้ลบสิบเอ็ดนะคะ เพราะนั้นครูฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ ขอให้พวกเราไปศึกษากันด้วย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย